สวัสดีครับพบกับพวกเราดีที
สวัสดีครับ พวกเราดีทีเอฟ
เอฟนะครับ
ผมโด่งอ้อมน้อยครับ
ผมตุ้นทุ่มล้มครับ
ผมฟันกระทุ่มแบนครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการส่องพระแท้กับ DTF เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ฝากกดติดตามช่องของพวกเรานะครับ และดูได้อีก แปด อี พี นะครับ ส่วนวันนี้ยังไงพี่โด่งมีพระอะไร
วันนี้นะครับมีพระหลวงพ่อรุ่งปีสามแปดเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่บล็อกหน้าหนวดนะครับ
ต้องขอบคุณพี่อมรศักดิ์จงมีสุขนะครับ ที่นำพระมาให้เราเผยแพร่อัดคลิปในวันนี้ครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้นะครับ มีหลวงพ่อรุ่งปี สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่เนื้อเงินบล็อกหน้าหนวดมาให้รับชมกัน ก่อนจะไปชมรายละเอียดจุดต่างๆเบื้องต้นนะครับ ผมขอกล่าวขอบคุณนะครับ พี่อมรศักดิ์จงมีสุขนะครับ ที่ได้มอบเหรียญมาให้เพื่ออัดคลิปเผยแพร่ความรู้ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดจุดต่างๆเบื้องต้นกันเลยครับ หยิบเหรียญขึ้นมาครับ หลวงพ่อรุ่งปี สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่ เนื้อเงินบล็อกหน้าหนวดนะครับ เป็นเนื้อเงินบล็อกหน้าหนวดนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าบล็อกหน้าหนวดครับ คุณดูครับช่วงริมฝีปากของหลวงพ่อครับ จะมีเหมือนหนวดคมๆเห็นไหมครับ จะมีเหมือนหนวดคมๆเห็นไหมครับ หนวดจะต้องคมชัดนะครับ ต่อไปครับ คุณจำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆครับ จำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆครับ ใบหน้าจะคมมากนะครับ รุ่นนี้ครับต่อไปคุณสังเกตครับ พื้นเหรียญนะครับ บริเวณพื้นเหรียญต้องตึงนะครับ พื้นเหรียญจะต้องตึงนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ จุดต่อไปที่ผมจะบอกนะครับ คุณสังเกตบริเวณนี้ครับ ใต้คำว่าพอพานนะครับ ใต้คำว่าพอพานนะครับ กับตรงหัวไหล่ช่วงนี้ครับ จะมีเส้นคมๆนะครับจะมีเส้นคมๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นคมๆครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมด้วยนะครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วงบริเวณนี้ครับ ช่วงในโบตรงนี้นะครับ ตรงวอแหวนครับ จะมีขีดคมๆอยู่นะครับ จะมีเส้นขีดคมๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดคมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมด้วยนะครับ จุดต่อไปครับ คุณดูช่วงฉาก บริเวณนี้นะครับ ช่วงฉากบริเวณนี้นะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับจะมีเหมือนเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมด้วยครับ จุดต่อไปครับ คุณดูครับ ช่วงรอเรือนะครับ ช่วงรอเรือตรงนี้นะครับ ช่วงรอเรือตรงนี้นะครับ จะมีเส้นคมๆอยู่นะครับจะมีเส้นคมๆอยู่นะครับเป็นเส้นคู่ด้วยนะครับ เป็นเส้นคู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงรอเรือนะครับจะมีเส้นคู่นะครับ คมๆนะฮะ ต่อไปครับ คุณดูบริเวณครับ ริมฝีปากของหลวงพ่อนะครับ ริมฝีปากของหลวงพ่อนะครับมองด้านบนนะครับริมฝีปากด้านบนนะครับ จะมีอยู่มีเหมือนเนื้อเกินนะครับจะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับส่องแบบนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีนึงนะครับ จำใบหน้าของหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ ดูเส้นใต้พอพานตรงนี้นะครับสองเส้นนะครับคมๆนะครับ เนื้อเกินตรงช่วงฉากบริเวณนี้นะครับ เส้นคมๆในโบนะครับฝั่งคำว่าวัดนะครับ เส้นคู่นะครับ คมๆนะครับตรงรอเรือนะครับเฉียงๆแบบนี้นะครับ ริมฝีปากนะครับด้านบนนะครับ รายละเอียดด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปครับพลิกหลังเหรียญครับพลิกหลังเหรียญครับ ปีสองห้าสามแปดเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่บล็อกหน้าหนวดนะครับสิ่งแรกเลยครับคุณจะต้องดูครับ เลขสองไทยนะครับเลขสองไทยนะครับปลายเลขสองจะต้องตรงนะครับปลายเลขสองจะต้องตรงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีนึงครับปลายเลขสองต้องตรงนะครับ ต่อไปครับ คุณสังเกตครับ พื้นเหรียญเห็นไหมครับ พื้นเหรียญต้องตึงนะครับ พื้นเหรียญต้องตึงนะครับ อักขระยันต์คมๆชัดๆนะครับ อักขระยันต์คมๆชัดๆนะครับ จุดต่อไปครับที่ควรดูครับ คุณต้องจำลักษณะหูเหรียญนะครับ จำลักษณะหูเหรียญนะครับ จะปิ้นธรรมชาติครับ จะปิ้นธรรมชาตินะครับ จุดต่อไปครับ คุณดูครับฝั่งขวามือนี่นะครับ ที่ผมชี้อยู่นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ จะปิ้นนิดๆนะครับ จะปิ้นนิดๆนะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ ต้องจำพิมพ์ให้ได้นะครับ แล้วคุณดูครับฝั่งซ้ายมือนะครับ จะปิ้นประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะปิ้นประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วง ยันบริเวณนี้นะครับ ช่วงกลมๆในนี้นะครับ บริเวณนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปครับ คุณสังเกตช่วงข้างหูนี่ครับ บริเวณนี้ ช่วงข้างหูบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นคมๆนะครับ จะมีเส้นคมๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นโค้งนะครับ คมๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมอีกทีครับ รายละเอียดด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ครับ คุณจะต้องจำนะครับ จำลักษณะพิมพ์เหรียญนะครับ ลักษณะพิมพ์เหรียญนะครับ ถ้าคนที่แม่นพิมพ์นะครับ แม่นพิมพ์เหรียญแล้วนะครับ มองแค่ด้านหลังก็รู้แล้วครับว่าเป็นเหรียญแท้ มองแค่ด้านหลังก็รู้ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ จำเนื้อปิ้นตรงนี้ไว้ครับ จำเนื้อปิ้นตรงนี้ไว้ครับ รูเจาะครับ ปิ้นธรรมชาติครับ ฝั่งซ้ายก็จะปิ้นปิ้นแบบนี้ครับ นะครับ ผิวเนี่ย จะมี รัศมีนะครับ ผิวตึงมาก รุ่นนี้ผิวจะตึงมากๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับ ผมจะให้ดูจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อรุ่งปี สองห้าสามแปด พิมพ์ใหญ่เนื้อเงินบล็อกหน้าหนวดนะครับ ประกบเหรียญแท้ทั้งสองเหรียญพร้อมกันนะครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางขวามือเรานะครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางขวามือเรานะครับ นี่ครับ คุณดูช่วงหูเหรียญบริเวณนี้นะครับ ดูช่วงหูเหรียญบริเวณนี้นะครับ จะมีร่องบากที่ตรงกันนะครับ จะมีร่องบากที่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมอีกทีนึงครับ ต่อไปครับ คุณดูช่วงตัดช่วงบนบริเวณนี้ครับ ตัดช่วงบนบริเวณนี้ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะรอยตัดจะเหมือนกันนะครับ ลักษณะรอยตัดจะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีนึงครับ ต่อไปครับ ดูช่วงล่างครับ ดูช่วงล่างบริเวณนี้ครับ เห็นไหมครับที่ผมชี้อยู่นี่ครับ จะมีเส้นตัดที่ตรงกันนะครับ จะมีเส้นตัดที่ตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เส้นตัดที่ตรงกันนะครับ มองแบบนี้นี่รู้เลยครับ จุดนี้นี่คือแบบจุดสำคัญเลยครับ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งชัดๆให้ชมอีกทีนึงนะครับ ต่อไปครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเรานะครับ หันหน้าหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเรานะครับ ผมจะบอกสองจุดนะครับ คุณดูช่วงหูเหรียญนะครับ บริเวณนี้ครับ ช่วงหูเหรียญบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ จะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมอีกทีนึงนะครับ จุดต่อไปครับ คุณดูช่วงฉากล่างครับ ตรงนี้เป็นฉากนะครับ ช่วงล่างตรงนี้นะครับ ช่วงล่างตรงนี้นะครับ จะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ จะมีเส้นรอยตัดที่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นภาพนิ่งประกอบให้ชมอีกทีครับ และถ้าขอบตัดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ สรุปได้เลยนะครับ ว่าเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปได้เลยนะครับ ว่าเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถซื้อขายจ่ายเงินได้ทันทีครับ สามารถซื้อขายจ่ายเงินได้ทันทีครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับคลิป อี พี เก้า หลวงพ่อรุ่งปีสามแปดเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่บล็อกหน้าหนวด ผมเชื่อว่าหลายท่านจะดูพระเป็นจากคลิปนี้เพราะเราได้บอกจุดต่างๆอย่างละเอียด
และพวกเรานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ทุกท่านที่สนับสนุนเหรียญทุกท่านที่รอติดตามเราเสมอ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ พวกเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนใครนะครับที่คอมเมนต์ขอไว้นะครับ อยากดูรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวพวกเราขอเวลารวบรวมข้อมูลก่อนนะครับ และอยากให้เราทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะให้ไปบุกบ้านตุ้นเพื่อไปดูพระบูชานะครับ เดี๋ยวพวกเราจัดให้ครับ ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ